แจ็คกี้
Lukter jo på kaka.
นี่ ทุกคนสวัสดีค่ะ คุณแกสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
แจ็คกี้สวัสดีครับป๊าป๊า
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ค่ะทุกคนคุณลุงมาเยี่ยม แล้วเอาเค้กมาให้กิน
Tolv
เอาเค้กมาให้กิน
Ja.
เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทำงานของแกแกวันนี้เป็นวันเกษียณของแก แกก็เลยเอาเค้กมาเยี่ยมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมากินเค้กด้วยกัน อืม
Ja, si
Ostekake
ostekake, ja.
ดูดูเจ้านี้แจ็คกี้อยาก กินด้วยเหรอ
Sånn skal du ta den.
ฮะ
Og så sette sånn.
แจ็คกี้อยากกินด้วยเหรอครับ อืม ดูทุกคน
Hadde du mer flaks enn enn du var klar over sjøl?
Nei, jeg gjorde det på jobb på
อืม
ja.
Ja, akkurat. Du har spist kaka hele dagen, ikke sant?
Kan jeg få kaffe? อืม อืม Onkel, kan du fortelle hva, hvorfor kommer du med kake i dag?
Fordi at det er min siste arbeidsdag.
อืม
Før,
ถาม
før ferien.
อืม ถามคุณลุงว่าทำไมวันนี้ถึงเอาเค้กมาที่นี่
Og så blir jeg pensjonist.
อืม เอาเค้กมาที่นี่คุณลุงบอกว่า เอ่อ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เขาทำงาน แล้วก็ตั้งแต่พรุ่งนี้เขาก็ไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ คือเกษียณ เกษียณแล้วอายุ อายุหกสิบสอง Du sekstito eller sekstitre?
Sekstitre.
อืม หกสิบสาม ดู ดูหน้าตาคนหกสิบสาม <laughs> เซเซบอน
Mm. Mm.
โอ้ ไม่มีใครให้กินเลยเหรอครับ บ้าเหรอครับ ฮะ
Du må sjekke.
บอกเขาว่าเอาแก้วกาแฟมาให้หน่อย เอาแต่แก้วไม่มีกาแฟ
Du er jo ikke nygift mer. Du er gift i sånn skolen.
เด้อ
Du ordner du det her sjøl? Jeg har, jeg har jo sett du, du kan jo skjenke kaffe sjøl.
Herregud. ขอบคุณค่ะ
Hadde du vært nyforelska, så hadde jeg kunnet skjenka.
Nei, du vil aldri, aldri gjort det.
Nei, sant. Og så plutselig skal du begynne å kreve at jeg skal plutselig begynne å gjøre det.
I hvert fall når det skal være på film. <laughs>
Mm.
Mm?
Onkel, ta bilde av deg. Hallo. Onkel, se på meg litt.
Jeg vet det.
ป๊าป๊าอย่ากินเยอะนะพุงออก
Jackie spiser også kaka.
เออแจ็คกี้ก็กิน อร่อยไหมครับหืมอร่อยไหม ใครที่คิดถึงคุณลุงนะคะ วันนี้คุณลุงมาเยี่ยมแล้ว ถ่ายให้เห็นคุณลุงแล้วนะคะ Mange uh, fan som savner deg.
Mm.
Du var ikke på video lenge, <laughs> sa dem.
<laughs> Nei. <laughs> Å ja.
<laughs> เออก็บอกว่า คิดถึงคุณลุงคุณลุงหายไปไหนเนาะไม่เห็นมาคุณลุงทำงานค่ะ แกก็เอ่อยุ่งยุ่งกับการเก็บคงเก็บของของแกเนาะเพราะแกไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ วันนี้ก็คือเป็นวันสุดท้ายเค้กอันนี้ ก็เพื่อนที่ทำงานเขาทำมาให้นะคะทุกคน
Ut av sånn, den er ikke, den er ikke kolbete der,
แล้วเขาก็แบ่งครึ่งหนึ่งมาให้พวกเรา
Roger.
อืม
Ja.
Jo, det må det jo være.
โอเคนะคะทุกคน
Ja, kanskje det. Ja, det er akkurat der den er.
โอเค onkel ป้าป้า bye bye ก่อน จะไปแล้ว bye bye สวัสดีค่ะ
Bye bye. Bye bye.